พี่สวัสดีค่ะ
มาเล่นเน็ตเหรอ
ตอนแรกตื่นมาทำรายงานแล้วค่ะแต่ว่า เล่นเฟซบุ๊กทีไรงานไม่เดินทุกที
เฮ้ย add พี่บ้างดิ
เนี่ยแอดหนูดีกว่านะมันสั้นกว่า C H A W K แค่เนี้ย
อ่านว่าอะไรอ่ะชาเขียวเหรอ
เปล่าค่ะช่อแก้วชื่อหนู
แหมชื่อเพราะดีเนาะไม่เข้ากับหน้าเลยอ่ะ
พี่คะ อะไรบัญญัติละพี่ว่าชื่อแบบเนี้ยหน้ามันต้องแบบไหน
แหมแค่ล้อเล่นนะไปละไปละ
สวัสดีค่ะ
แกแกแกว่าเขียนคิ้วอย่างเงี้ยโอป่ะ
ไหนหันมาดิ บ้าลากหางให้ยาวกว่านี้สิแกเอาให้ถึงหูไปเลย
กำไรสุทธิจากโครงการ
อ๋อเยอะกว่าแบงค์เหรอ
สิบปีได้เจ็ดหมื่นห้าแต่ว่าลงทุนสูงสิบปีนี่คือว่าออม
วันศุกร์เราไปที่แบงค์ด้วยกันนะ
เฮ้ยวันนี้แต่งหน้าผมโอเคเลยนะ
ค่ะ
ทำไมอ่ะก็สวยดีออกนะ
โอ้ยกว่าจะลบหน้าในแต่ละคืนเสียเวลานอนหนูหมด
ไม่เป็นไรอยากสวยก็ต้องอดทน
หนูไม่ได้อยากสวยพี่ๆแล้วแหละอยากให้หนูสวยอ่ะ
แหมขนาดผู้จัดการเอาเลทยังบอกให้แต่งหน้าเลย
หนูจะพยายามแล้วกันนะคะ พี่คะเอาจานมาเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรือเปล่า
ไม่ไหวแล้วอ่ะขออยู่ข้างในแล้วกัน
ได้แล้ว
อย่า
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดี ส้มวันนั้นเป็นไรได้ข่าวยิ้มไม่ออกเหรอ
อ๋อค่ะ นอนไม่หลับมาหลายคืนนะพี่มันก็เลยแบบ สติแตก
เป็นเอามากนะเราเนี่ย
มากสิพี่ เวลาหนู เหนื่อยหรือง่วงอ่ะหน้าจะออกเลยเก็บไม่ได้ด้วยหน้าเหนื่อยก็เหนื่อยง่วงก็ง่วง
อืม พี่เข้าใจเรานะแต่งานบริการน่ะมันก็ต้องมีการเสแสร้งกันบ้าง
เปิดสอนที่ไหนพี่หนูจะเรียน
เฮ้ยของเนี้ยไม่ต้องมีเปิดสอนหรอกเราต้องฝึกด้วยตนเอง ส้มต้องเข้าใจนะ ว่างานบริการน่ะลูกค้าเขาไม่แคร์หรอกว่าคุณ จะชชีวิตคุณจะดราม่าแค่ไหน เมื่อคืนคุณจะโดนสามีตบมาหรือเปล่า แต่เขาสนแค่ว่า คุณบริการถูกใจเขาหรือเปล่าถ้าถูกใจมันก็โอเคดีแต่ถ้าไม่เขาก็จะบอกว่าพนักงานที่นี่ บริการไม่ดี เราก็จะซวยไหลต่อ อย่างที่รู้ๆกัน
งั้นหนูจะพยายามมากขึ้นแล้วกันเพราะว่าหนูไม่เคยทำงานบริการมาก่อนแล้วพอได้มาฝึกงานจริงๆอ่ะรู้สึกว่ามันยากมาก ยิ้มใส่แม่งทุกคนไปเลยแล้วกัน